ครับและนี่ก็คือปลากุเลาที่เราตกได้นะครับ เราก็จะเอามาทำเป็นปลาเค็มนะครับ เป็นกุเลาเค็ม อ๋อ สูตรของผมก็คือจะดึงเหงือกดึง เอาเอาเอาไส้เอาพุงมันออกนะครับ โดยการดึงทางนี้ครับ ดึงเหงือกอ่า ดึงเหงือกดึงพุงมันเนี่ยครับอ่าเอาเหงือกมันออก ยังสดๆอยู่เลยครับ ตายัง ใสๆอยู่เลยเนาะอ่า ก็มาก็เอาเกลือยัดเข้าไปในพุงมันครับ แล้วก็ปากมันแล้วก็โรยให้ทั่วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการห่อเลยครับ อ่าห่อแบบนี้นะ ห่อไว้นี่ หนึ่งตัว ห่อไปเลยครับนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ผมเอาเกลือยัดใส่ปากไปแล้ว <laughs> แล้วก็เอาโรยให้ทั่วๆแล้วทำการห่อนะครับ ห่อ ห่อเป็นเกลือตัวนี้ใหญ่หน่อย อ่า สองตัวนี้ก็เกือบโลเหมือนกันนะ มันบ้านๆครับไม่มีถุง ไม่มีถุงใหญ่ผมก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่า ใส่เข้าไปเลย ห่อ อ่านี่ครับ ไม่สวยไม่เป็นไร เราทำกินเอง ห่อครับ ห่อไว้ห่อไว้ ห่อเป็นปลาเค็มเลยอ่านี่ ห่อไว้ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่จำไว้หัวมันอยู่ทางไหน หัวกับหาง ครับ ก็ใช้ถุงพลาสติกของเรานี่แหละ ดึงให้ตึง อ่าได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาเชือกมาผูก แล้วแขวนไว้ให้หัวมันหงายขึ้นก่อนนะครับให้น้ำเกลือมันซึมลงไปใน ในในเนื้อมัน อ่าเราก็แขวนไว้ แขวนไว้สักสองสามวันแล้วก็มากลับหัวเอาน้ำเกลือออก ครับ มันก็จะได้ปลากุเลาเค็ม อืมนี่นะครับ อืม เอาเชือกมามัด นะเชือกมามัด นี่ตัดโอ้ ครับ ต้องมัดดีๆนะกัน
คุณโจ
กันแมลงวัน
พอเปล่าสนามพอเปล่า
เข้ามา
โอ
ไข่เข้ามาหยอด้
ฮะ
นะครับ ได้ละหนึ่งตัว
เดี๋ยวไปทำใหม่ก่อนมันต้องทำใหม่ นะ อ๋อ
นี่ครับ
ไม่ว่างไม่ว่าง เดี๋ยวช่วยทำกับข้าวก่อน โอเค
หนึ่งตัวมัด อะไรไม่ถึง มัดไว้ กันแมลงวันเข้าไปไข่ นี่ครับ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับบ้านๆ อ่าก็ได้ปลาเค็มแล้วเราก็เอาไปห้อย เอาหัวขึ้น นี่ครับนี่ปลาเค็ม อ่า แจ๋ว เดี๋ยว ตกทำไว้เรื่อยๆ เทอมหนึ่งก็ได้สัก สิบตัวนี่ก็ยิ้มแล้วปลาเค็ม ทอดกินกับข้าวนี่สุดยอดเลยครับ ครับมีให้ดูคราวนี้เดี๋ยวไปหาตกต่อครับ